สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้ ผมสั่งหนังสือมาครับ มันคือหนังสือ ที่เต็มไปด้วย สิ่งประดิษฐ์ แต่มันเป็นหนังสือที่ผลิตมานานแล้วนะครับ หนังสือเก่าครับ แต่ยังพอหาซื้อได้อยู่ ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหนังสืออะไร มันเปรียบเสมือนตำราเลยครับ ตำราสิ่งประดิษฐ์ พวกของเล่นไฟฟ้าครับ ผมก็เกิดไม่ทันหรอกนะ ไอ้หนังสือเนี้ย หนังสือถูกผลิต ก่อนที่ผมจะเกิดอีก อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับ เผอิญว่าใน Shopee มี แล้วมีอยู่ น่าจะมีอยู่ร้านเดียวด้วย ครับ แกะออกมาแล้ว ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดดูข้างในกัน ว่าจะมี สิ่งประดิษฐ์อะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าบ้าง ตอนแรกผมจะเอาเล่มนี้นะ เล่มเขียวเนี่ย แต่เล่มเขียวหมดครับ แล้วก็รู้สึกว่า จะไม่ได้ผลิตแล้วด้วย ไอ้เล่มแดงนี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีผลิตอีกหรือเปล่า เพราะว่าเป็นหนังสือเก่าครับ เล่มเขียวเนี่ยหายากครับ ใหม่ๆเลย ผมไปเจอมีแต่มือสอง สภาพเป็นยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะหาทำคอนเทนต์ในหนังสือเนี่ยครับ เอามาทำคอนเทนต์ลงช่อง นะครับ เดี๋ยวแกะดูข้างในกันดีกว่า มาครับ เดี๋ยวเรามาดู ในหนังสือกันดีกว่า ว่ามีสิ่งประดิษฐ์อะไรบ้าง ดูคร่าวๆนะครับ ว่า ถ้าดูแบบเต็มๆเนี่ย จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าหนังสือมีเจ้าของ นี่สารบัญ ดูสารบัญก่อน หน้าแรก สะพานชักลอก ด้วยพลังงานไฟฟ้าครับ หน้า1 หน้า20 สถานียานอวกาศแบบกังหัน 31 อะไรเนี่ย เครื่องร่อนหลอดกาแฟ 33 เครื่องร่อนปีกกระดาษเดี่ยว 36 เครื่องร่อนกระดาษปีก2ชั้น 39 เครื่องบินกระดาษ2เครื่องยนต์ 41 ว่าวติด ร่มชูชีพกับเครื่องร่อน โอ้สารบัญเยอะเลยครับ 45 รถเมล์ กลางอากาศ 48 วิธีทำว่าวหลายชนิด 58 นี่ว่าวรูปนกครับ 61 ว่าวรูปคน 63 โคม อะไรเนี่ย โคมขงเบ้ง 65 เครื่องบินทำด้วยต้นปอ 69 ร่มชูชีพ 72 จรวดขนาดจิ๋ว หนังสือเก่านะครับ เริ่มเหลืองแล้ว มีมาได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เพราะมันออกมาหลายปีแล้ว ผมยังไม่เกิดเลย น่าจะมีปีผลิตอยู่ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ปีผลิต ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงนี่ครับฝั่งนี้75จรวด ป้องเดี่ยว กับสาย กับ2ป้อง จรวดป้องเดี่ยวกับ2ป้อง ไม้ขีดไฟไอพ่นหน้า80 81กังหันไม้83วงล้อลอย เป็นไงวงล้อลอย86เครื่องร่อนแบบยิง93เครื่องร่อนแบบชัก กับแบบขว้าง95เครื่องร่อนแบบขว้างด้วยมือ97เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ สร้างฮอเลยเหรอ ไม่รู้ว่าวิธีทำเขามีละเอียดหรือเปล่านะครับ โอ้โหภาพเก่าแน่ มองไม่รู้เรื่องเลยครับภาพ ผมว่าจะทำคอนเทนต์ตามในหนังสือเนี่ยนะครับ ถ้ารายละเอียดเขาบอกไว้เยอะนะ มันอาจจะทำไม่ยาก แต่ถ้าบอกไม่ชัดเจนอาจจะงงครับ น่าจะมีงงกันบ้างเนี่ย ใครสนใจหนังสือเล่มนี้ยังพอหาซื้อได้นะครับ พิมพ์ชื่อแบบนี้เลย เครื่องเล่นไฟฟ้า นานาชนิด มันจะมีอยู่ใน Shopee ครับ มีอยู่ร้านหนึ่ง ที่มีไอ้เล่มเนี้ย เล่มแดง เล่มเขียวหาไม่ได้ครับ ส่วนมากจะไปเจอแต่มือสอง สภาพเป็นไงไม่รู้ เดี๋ยวขอผมดูก่อนครับ เดี๋ยวลองศึกษาดูก่อน เดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์อะไร ภายในหนังสือนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูครับ ครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับหนังสือเล่มนี้ ใครว่างๆก็หาซื้อมาทำเล่นได้ครับ ครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวลองอ่านดูก่อน ไปคลิปหน้า